Get, get, get down.
ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี Nine Entertain
เป็นอันดับหนึ่ง
เป็นสื่อดีๆที่อยู่คู่กับคนไทยมาแบบตลอด
เติบโตมาพร้อมกับคนไทยหลาย ๆ คน
ขอให้มีปีที่ร้อย
ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ
Nine Entertain a very very happy
Happy birthday to you.
ไปไหน
อะไรนะ
คุณผู้ชมมาแล้ว
แหมเวทีมันกว้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับสู่ Nine Entertain นะฮะเดินเลย
ขอโทษคุณไม่ใช่แคทวอล์กนะคะ เพราะว่านี่คือเวทีที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมนะคะกับแพรพิมรดาค่ะ
ผมเต๋อรัตนันนะฮะเช่นเคยวันนี้ข่าวบันเทิงเราแน่นๆให้คุณผู้ชมติดตามนะครับผมกับ Nine Entertain เอาเรื่องแรกก่อนเลยเมื่อวานนี้ใหม่ดาวิกา
เริ่มอยากมี baby อันนั้นน่ะฉันกรี๊ดเลยนะ
นี่มีน้องมาลินด้วยน้องพีเจด้วยนะฮะคราวนี้ถามถึงเวลาเจอหลานๆแบบนี้มันต้องหลงใช่ไหมมีแบบรู้สึกอยากจะมี baby ขึ้นมาบ้างหรือเปล่า
นี่มีเขาก็บอกไงเขาเขียนแคปชั่นทำนองว่าอยากมี baby แล้วประเด็นก็เลยต้องถามว่าจริงหรือเปล่ายังไงซึ่งใหม่ก็ยอมรับว่าเจอหลานไงก็หลงหลานก็เลยแบบเอ๊ะมีความรู้สึก ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าเอ๊ะหรือว่าอยากมีหรือยังไงแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ต้องปรึกษาทั้งเรื่องของเรื่องผู้จัดการว่าคิวงานเป็นยังไงบ้างที่สำคัญลุงไง
พี่เต๋อ
อ่าซึ่งทางลุงเองเนี่ยเขาก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เช่นเดียวกันตอนนี้ก็เลยเอาเป็นว่าขอเล่นกับลูกของเพื่อนก่อน
ลูกหลานๆไปก่อน
อ่ะไปฟังค่ะ
ก็ที่มาร์คชวนคือดีใจมากแล้วอะค่ะก็เลยรีบไปไปช่วยเลยไปแบบไปช่วยบินไปภูเก็ตค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองทีมน่ารักมากเลี้ยงดูดีมากของกินอร่อยมากคือแค่นั้นเลยแบบ happy แล้วดีใจที่ที่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบกันค่ะแล้วก็ ตอนที่ไปถ่ายอย่างเงี้ยเราเห็นถึงความตั้งใจของมาร์คจริงๆก็เข้าใจได้ว่าทำไมทุกคนแบบหลงใหลแล้วก็ชอบมาร์คนะคะเพราะเขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากค่ะ ที่จริงเราถ่ายกันในรูปอาจจะดูยิ้มแย้มแต่ว่านั่นคือพายุเข้าค่ะ ตัวแทบหักเลยค่ะเพราะว่าคลื่นซัดกันแบบว่าแล้วฝนตกด้วยแต่ว่าก็ตั้งใจกันทั้งคู่มากๆการทำงานการทำงานเราก็ต้องแยกแยะคืออย่างมาร์คเนี่ยเราคือเพื่อน ใช่เพราะอายุใกล้ๆกันเออมาร์คนี่คือเพื่อนแบบ ค่ะแต่ว่าตัวจริงอยู่ตรงนี้ พี่เจน่ารักมากอ่ะครบเครื่องจมูกปากผมมาเต็มมากน่ารักจริงๆค่ะเขาเหมือนตุ๊กตาเลยใหม่มองเพลินมากๆแล้วก็เพิ่งไปเล่น มารินนะลูกพี่มิวมาก็แบบโอ้โหทำไม ลูกของคนรู้จักมันน่ารักขนาดนี้ก็ก็หลงหลงอยู่ตอนแรกใหม่คิดแบบห้าสิบห้าสิบมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอเห็นแบบเห็นพ่อแม่เขามีความสุขกันจังเลยก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไงดีอะ
ก็เราดูวันนั้น
อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหมายถึงว่าเราเห็นของของคนอื่นใช่ป่ะเราก็จะแบบโอ้นี่หน้าเหมือนพี่จุ๋ยเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าวันนึง จะหน้าเหมือนใครแต่เราเหมือนอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ มันมันต้องดูช่วงอายุช่วงนั้นด้วยว่าอยากมีเปล่าอะไรเงี้ยใช่ตอนนี้ก็ยังอินกับงานอยู่ยังค่ะแต่ว่าเล่นกับลูกของพี่ๆไปก่อน
เนี่ย
นี่เขาบอกว่าเล่นกับลูกๆของพี่ๆไปก่อน
ฉันมี แต่ฉันมีคำถามเดียวกับใหม่เลยนะ
อืม
ตอนไปเจอลูกของแอร์ว่า
เออ
แล้วลูกเราหน้าตาจะเป็นยังไงอ่ะ
เออใช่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 
หลังจากห้าสิบห้าสิบเริ่มเอ็นเอียงเหมือนกันเลยอ่ะหลังจากเจอแบบลูกเพื่อนอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
อยากจะมีเบบีใช่ไหม
คือแค่อยากเห็นหน้าแหละว่าเป็นยังไง
เออเออ
อ่ะคุณเอาอย่างนี้ตัดเรื่องลูกไปก่อนเพราะตอนนี้มันมีประเด็นสดๆร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่อิ่งอ้อยตั้งโต๊ะแถลงนะคะเรื่องที่อดีตสามีนะคะของผู้พี่สาวผู้ร่วงรับอย่างพี่อิงอิงสิทธินีเนี่ยฟ้องเรียกเงินมีการกล่าวอ้างด้วยนะคะว่าพี่อิงอิงเนี่ยติดหนี้ดังนั้นเนี่ยพี่อิ่งอ้อยก็เลยตั้งโต๊ะแถลงเลยว่าถ้ามีหลักฐานจริงให้เอามายืนยันเลย
ครับผม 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 อา ครับ อา
แล้วก็จะคืนเงินทั้งหมดให้จากหลักฐานถ้านำมายื่น
รู้สึกว่ามีอีกประเด็นหนึ่งด้วยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีทรัพย์สินบางอย่างของคุณอิ่งอ้อยที่เป็นพี่สาวเนี่ยนะฮะหายไปคุณอิงอิงที่หายไปซึ่งคุณอิ่งอ้อยก็มาแถลงว่าใครที่เอาไปเนี่ยให้เอามาคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ อ
จะไม่ฟ้อืงร้องอาจจะไม่แจ้งความ
ม
ว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะนั่นก็คือการตั้งโต๊ะแถลงแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวตกมันบันเทิงเนี่ยจะขยี้ให้อีกรอบหนึ่งก็ติดตามกันได้ค่ะ
ครับผม ครับ ในตกมันบันเทิงนะเพราะว่าเรื่องนี้ดูเหมือนมันมีหลากหลายแง่มุมนะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ใช่ จริงค่ะอ่ะนี่ก็คือประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็จับตาแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่
กับพี่จั๊กชวินค่ะมีการโพสต์ภาพนะคะว่ากำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
จักรชวินครับผม ครับ
ด้วยโรควัณโรคนั่นเองค่ะ
นี่ครับภาพที่พี่จั๊กโพสต์เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าพี่จั๊กเนี่ยผอมลงไปนะฮะรวมไปถึงภาพที่มีเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะครับสองสองข้างฝั่งซ้ายนะฮะเอ่อทั้งสองข้างนะฮะคือพี่จั๊กเขียนอธิบายว่าบางทีเนี่ยมันก็มีเหตุผลให้เราเจริญมรณา
ค่ะ
มรณานุสติมาตลอดหลายปีนี้นะฮะเพื่อนสนิทคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตด้วยโรควัณโรคนะฮะเมื่อต้นปีเป็นคนที่พี่จั๊กเนี่ยดูแลมาตลอดสิบกว่าปีนะครับก็คลุกคลีกันจนคุณหมอบอกว่าคุณน่าจะได้รับเชื้อมาจากเพื่อนแน่นอนนะฮะแต่ว่าเชื้อเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการเพาะ สิบถึงยี่สิบ ปีก็เป็นไปได้นะฮะสรุปว่าคือวัณโรคเนี่ยกำลังรับประทานปอดหรือว่ากำลังกินเนื้อปอดอยู่นะฮะยังดีว่าพี่จั๊กเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้เร็วก็รักษากันไป
ค่ะ
อาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลหลายวันหน่อยนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะมาเยี่ยมก็ต้องรบกวนขออนุญาตให้ใส่หน้ากาก
ค่ะ
เอ็น เก้าห้า เข้ามาด้วยนะฮะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องฝากบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าที่พี่จั๊กบอกแบบนี้เตือนให้คนมาเยี่ยมต้องใส่หน้ากาก
ครับผม
เอ็นเก้าห้า
ครับ
เนี่ยเพราะว่าวัณโรคเนี่ยถือเป็นโรคติดต่อทางการหายใจค่ะผ่านละอองเสมหะเล็กๆจากการไอจามหรือว่าพูดซึ่งละอองเสมหะเหล่านี้นะคะสามารถอยู่ในอากาศได้นานหลายชั่วโมงด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องของ
ครับผม ครับ
วัณโรคถือเป็นโรคติดต่อที่ควรจะมีการระมัดระวังเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ
ใช่นะฮะก็ขอให้พี่จั๊กชวินหายไวๆนะครับผม
ใช่ค่ะอ่ะคุณค่ะดิฉันจะพาทุกคนนะคะมาดูอาการช็อต
ครับผม
feel ของแก๊งนี้
เออแก๊งนี้เป็นพี่กับน้อง
ใช่แก๊งแห่งอสรพิษค่ะเรากำลังพูด่ถึงคุณกันนภัทรกับคุณโตโน่ภาคินคุณเคยไหม
นี ครับ เขาสนิทกันอยู่แล้ว
แต่คุณเคยไหมว่า
เออ
อยากเซอร์ไพรส์แล้วโดนเซอร์ไพรส์กลับ
เออมีมันต้องมี
นี่เหตุการณ์นี้ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับกันนภัทรคุ
กันนภัทรนี่เขาไปสั่งรองเท้านะฮะต้องบอกว่าเป็นรองเท้าผ้าใบซึ่งเป็นสีแล้วก็รุ่นที่
ณ
limited อ่ามีจำนวนจำกัดราคาเนี่ยไม่เบานะฮะ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์โตโน่
อ่ากะว่าให้เฮียเป็นแบบของขวัญ
ของขวัญอ่า
แล้วยังไงคุณโดนเซอร์ไพรส์กลับนี่
นี่ช็อตนี้นี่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 
ช็อตที่กำลังเห็นเลย
มาให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วคุณดูหน้ากันว่าแบบคืออยากให้พี่อ่ะเนี่ยแบบดีใจตื่นเต้นนี่กำลังเปิดแล้วกำลังเปิดแล้วลุ้น
เออ เออเออ
โตโน่กลับมาหลังจากเปิดกล่องรีบรองเท้าขึ้นมาว่า
ยิ้มเลยยิ้มอย่างนี้คือดีใจ
เปล่าพี่มีแล้ว
พี่มีแล้วเออพี่มีแล้ว
แล้วดูหน้ากันหน้ากันคือแบบเออ
ก็อึ้งไปเลยอ่าพี่มีแล้วเหรอครับเออ
คิดยังไงดีครับ
นะฮะ
ยังไงดีครับนั่น
แล้ว พี่โตโน่ก็ตอบตามสไตล์นะฮะว่าบอกว่าทีหลังเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์กีฬาลูกฟุตบอลให้กับน้องๆก็ได้เออ
อืม อ่านี่ก็เป็นการหยอกหยอกเนาะแนวโตโน่แต่ท้ายสุดค่ะโตโน่เขามีทางออกให้กับของขวัญนะคุณ
หยอกๆกันเนาะ ครับ เออ
คือเจ้าตัวเขาไปสอบถามร้านแล้วก็ถามร้านว่าเอ๊ะเปลี่ยนสีอื่นที่มัน limited เหมือนกันได้ไหมเอ
เอออ่ะซึ่งก็ต้องรอ
อซึ่งก็ยังต้องรอ
นะฮะหลังจากนี้จะได้เอารองเท้าที่เป็นคู่ใหม่คราวนี้จะได้เซอร์ไพรส์หรือว่าได้เซอร์ไพรส์กลับไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจไปฟังเสียงกันกันดีกว่าค่ะ
Limited Start รุ่นนี้สีนี้ ชอบไหมพี่ เขาเปิดโหยกัน คิดว่าดีใจเว้ย แล้วดีใจแปลกๆว่ะ กูมีแล้ว ไปคืนได้ไหม พอไปคืนได้ไหมปุ๊บเนี่ยใจร่วงลงไปแล้วแบบ
ไม่รับ
คือไม่รับแน่ๆเอาเงินไปทำอย่างอื่นก็ได้กันไปซื้อลูกบอลแจกน้องๆเออ
อ่า
โอ้โห ดูเป็นคนชั่วไปเลย ไปซื้อบอลแจกน้องๆหรือว่าแบบเฮ้ยเอาไปทำที่มีประโยชน์อะไรทำทำอะไรที่มีประโยชน์ก็ได้ ครับพี่ได้ครับ เฟลครับ
ดูจากหน้าในคลิป
ดูจากหน้าในคลิปก็รู้เลยว่า fail มาก แล้วมันก็มากอดเราอยู่นั่นแหละ เฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โห มึงมาเตะบอลกับพี่พี่ก็มีความสุขแล้วเออไม่ต้องซื้ออะไรมาให้เลยพี่อยากให้เองมีความสุขอะไรเงี้ยครับก็ตามสไตล์พี่โน่ครับ
แสดงว่าเราไม่ได้เผื่อใจไว้เลยเหมือนกัน
ไม่เผื่อเลย พุ่งเลยอัดคลิปตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ถึงอ่ะบอกเรามาดู react พี่โน่ครับ สุดท้ายดู react เราเอง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ
ให้รู้ว่า เราควรจะสืบก่อนนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นเจ้าตัวแต่ว่าคนรอบข้าง
นี่เออ
คุณต้องมีคนนั้นเป็นของคุณเองค่ะ
ต้องไปสืบว่าคนที่เราจะซื้อของขวัญให้เนี่ยเขามีของขวัญชิ้นนี้หรือยังจะได้ไม่ซ้ำอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ใช่จริงจริงอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เราก็
บางทีมันไม่รู้อ่ะ
อืมแต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนเพื่อน
ขอให้เปลี่ยนได้
ใช่ใช่ใช่
ขอให้ได้เซอร์ไพรส์นะฮะ
อ่านี่ก็คือหนึ่งเรื่องนะคะความน่ารักของแก๊งนี้อ่ะเรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าที่เรียกว่าโอ้โหเรื่องมันร้อนหัวมันร้อน
ประเด็นเดิมๆผมจั่วหัวให้อย่างนี้เลยละกันศิลปินหรือว่านักแสดงหรือว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยไม่ใช่กระโถนเป็นที่รองรับอารมณ์ของใคร
ใช่แต่นี่ไม่ใช่คำพูดของเราสองคนนะคะที่เรากำลังบอกคุณผู้ชมอยู่นี้นะคะเป็นเรื่องของน้องใบเฟิร์นอัญชิสาค่ะบอกว่าสุดทนจริงๆล่าสุดนะคะโพสต์ภาพไปปรึกษาทนายเจมส์เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าหลากหลายประเด็นที่น้องเจอนะคะเรียกว่าทนไม่ไหวรับไม่ไหวอีกต่อไปก็เลยขอขึ้นเลยว่า เตรียมฟ้องชาวเน็ตและทุกคนได้รับผลจากการกระทำพร้อมย้ำไม่รับกระเช้านะจ๊ะนี่คือข้อความนะคะจากรูปที่น้องเฟิร์นเนี่ยเขาโพสต์ขึ้นมาในในช่องทางของตัวเอง
ใบเฟิร์นเขาโพสต์เสร็จเนี่ยจริงๆแล้วต้องย้อนกลับไปนิดนึงคือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะเเราเคยพี่เจ๊หวาหวานะฮะของ Nine Entertain เนี่ยเราเคยไปสัมภาษณ์นะครับเราก็พูดคุยเรื่องที่ถูกว่าถูกคอมเมนต์ถูกแซะผ่านโซเชียลบ่อยๆเนี่ยนะฮะจริงๆตอนนั้นก็ถามใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นแล้วจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงซึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์งานแสดงว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยอันนี้เข้าใจได้แต่คราวนี้พอมันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือว่าผ่านไปว่าคนที่อยู่ในครอบครัวหรือบุคคลที่สามอันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
โอ้ยแล้วเราเอาจริงก็เคยคุยส่วนตัวกับใบเฟิร์นเหมือนกันนะน้องโดนเยอะจริงๆแล้วโดนเรื่องแบบส่วนใหญ่เป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาหุ่นมันคือเข้าใจแต่บางทีเวลาโดนแล้วความรู้สึกมันเกิดจริงๆมันเสียใจนะคุณใช่นี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วน้องก็แชร์เลยว่าอ่ะตอนนี้หลังจากตั้งรับมาสักระยะหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าบางอันที่มันล้ำเส้นเราก็ตั้งใจว่าจะฟ้องแหละ
พอถึงเวลาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะอ่ะอันนี้ไปฟังความรู้สึกของใบเฟิร์นกันค่ะ
บางทีก็ปักแซบตอบกลับบ้างว่างๆก็ตอบบ้างอะไรบ้างเมื่อก่อนอ่านปุ๊บร้องไห้เดี๋ยวนี้แล้วแต่อารมณ์ถ้าอารมณ์แบบยุ่งๆก็ผ่านๆไปลบบ้างบล็อกบ้างปล่อยไว้บ้างถ้าวันนั้นว่างเจอกัน
เรียกว่าแรงมาแรงกลับ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเราก็แบบเออตอบกลับแบบมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมเรารู้จักกันหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆคุณสามีเตือนไหมกับเรื่องนี้
คือเขาพูดจริงๆคือด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะเขาก็จะมีวุฒิภาวะมากกว่าเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเขาก็ไม่เลือดร้อนเท่าเราไงเรามันเลือดนักสู้ไง
เออ
เออแต่ทีเนี้ยเขาก็จะเตือนเราแหละว่าแบบเออเธออย่าเสียเวลาไปแบบคุยกับคนพวกนั้นเลยยังไงเขาคือเหมือนแบบเขาเข้ามาเพื่อคอมเมนต์อะ
อืม
เขาไม่ได้คือต่อให้เราแบบ พูดดีๆหรือว่าพยายามจะสอนเขาเรื่องมารยาททางสังคมไปเขาก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนความคิดเราก็เสียพลังงานเปล่าอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเออเธออย่าเสียเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบ
อืม
ก็ก็ถึงบอกว่าพยายามเลือกตอบแค่เฉพาะเวลาที่ว่างอย่างเดียวแล้วก็แบบไม่รู้จะทำอะไรตอบกลับหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยมาพูดต่อหน้าถ้าเกิดว่าคอมเมนต์อย่างนั้นอะเดินมาเดินมาพูดเลยถ้ากล้าพูดต่อหน้าอะอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไป
อืม
อืมเป็นประเด็นที่เราอะนำเสนอตลอดเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเวลาที่จะเข้าไปคอมเมนต์บุคคลสาธารณะไม่ใช่เฉพาะนักแสดงหรือว่าศิลปิน
ค่ะ
ว่าทุกคนแหละ
มันมีหลายเคสแล
เออ้
ว แต่ว่าเมื่อกี้ที่ใบเฟิร์นพูดอ่ะ
นะฮะ
คิดเหมือนกันเลยนะว่า
อืม
คุณกล้าพิมพ์อะไรลงไปคุณกล้าเดินไปแล้วพูดกับฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณกล้า
เออ
นั่นหมายความว่าข้อความนั้นอ่ะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถพิมพ์ได้
อืม
มันเทียบแบบนี้ได้ง่ายเลยนะ
ซึ่งจริงๆแล้ว โดยปกติถ้าไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์น่ะมันเป็นสิ่งที่ถ้าเราเจอกันตัวต่อตัว
อืม ไม่ไม่กล้าพูด
ไม่น่าจะมีใครกล้าพูด
จริง
อืม
อันนี้อาจจะเป็นแบบทดสอบของตัวเราเองก่อนที่เราจะพิมพ์ได้นะคุณผู้ชม
ครับ ก่อนที่จะกดเมนต์
ใช
พิมพ์ไป่ก่อนแล้วก็ลองนึกดูเอาอ่านใหม่อ่ะถ้าไม่โอเคกด delete ไม่ต้องกดโพสต์นะฮะ
โละ ลบ คุณกด delete ง่ายกว่ากดปุ่มไปศาลนะเอออันนี้
เออกดโพสต์ปุ๊บนี่โอ้โหยาวนะ
ยาวนะ
อ่า
อ่ะ นี่ก็คือเรื่องที่เรามาอัปเดตกันนะคะ
ครับผม
แต่คุณขาอันนี้ขออีกหนึ่งข่าวที่เรียกว่ามากระตุ้นสำหรับใครที่มีบัตรเรียบร้อยแล้วมากระตุ้นว่าคุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
อืม ครับผม อ่า สำหรับเสาร์นี้
เพราะศิลปินเขาพร้อมแล้วนะจ๊ะ
นี่
สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปยุค
ครับผม
สองพัน ถ้าพูดถึงค่าย เอ เอส พี ต้องนึกถึงวงนี้อยู่แล้ว
เกิร์ลลีเบอร์รี นะครับผม กิฟซ่า กิฟซี่ แนนนี่ แล้วก็เบลนะฮะ เสาร์นี้เนี่ยสี่สาวเขาจะ comeback ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เลย GRAMMY X RS นะฮะ ทู เค Celebration Concert ที่จัดเต็มรวมศิลปินตัวแบบใหญ่ๆ จี๊ดๆ ในยุค millennium นะฮะ ยุค สองพัน กว่าเนี่ย สี่สิบ ชีวิตเลยทั้ง เกิร์ลลีเบอร์รี สองพันสอง ราตรี บาซู ซาซ่า คูณสามซุปเปอร์แก๊ง เป๊กผลิตโชค แดนบีม ไอซ์รันยู ก๊อฟเชีย โฟสกรัตและอีกเพียบ
คุณแค่ได้ยินชื่อฉันก็เหนื่อยหอบแล้วนะ เพราะเขาน่าจะขนเพลงแดนกันไปเต็ม
เออ
แต่อ่ะพูดถึง เกิร์ลลีเบอร์รี นะคะต้องบอกว่าสี่สาวเขาฟิตซ้อมหนักมากทั้งร้องทั้งเต้นเป๊ะปังเหมือนเมื่อก่อนแน่นอน
ครับผม อ่า
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่จับตามองไม่ได้เลยอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่มิเลเนียมมาจนถึงตอนนี้ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม อยากจะบอกว่า
อ่า
เกิร์ลลีเบอร์รี ทั้งสี่คนเหมือนเดิมเป๊ะ
คือตอนนี้คิดแรกเลยว่าเดี๋ยวนะเขาเอาคลิปเมื่อปี สองพัน มาให้พวกเราดูหรือเปล่าอ่ะ
เออนี่เทียบเลย
แล้วดูดิ
อันนี้ ต้องบอกว่าคือทุกคนยังเป๊ะปัง
คือคุณหุ่นขนาดนี้ได้ยังไงก่อนหุ่นไม่เปลี่ยนเลยได้ยังไงก่อน
เออ
หันกลับมามองตัวเองแล้วหนึ่ง
เออ เจ๊หวาไปถามเลยเออว่าทำยังไงเคล็ดลับคืออะไร
อ่ะ คุณคะตอนนี้เรามีใครคะที่ปรึกษา
เออ
เขาบอกมาแต่พี่ปรึกษาจะเป็นใครนั้นอ่ะไปฟังจากสี่สาวเองเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าหมอเก่ง แล้วพวกเราก็ปรึกษากันตลอด อย่างกิฟซี่อย่างเงี้ยเขาก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีเรื่องนี้
ปรึกษาเรื่องหมอ
เรื่องว่าจะตรงไหนดี มุมไหนดีอะไรอย่างงี้
รักสวยรักงาม คือคนเราต้อง maintain ค่ะ maintain แต่แบบไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้ไปแบบไปพาไปอะไรคือเราคนเราต้องแบบค่อยๆ maintain ดูแลตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ถ้าไปบ้างก็ทำทำเครื่องบ้างทำอะไรตู้ตู้ตู้อะไรอย่างเงี้ย
เออพอวันนี้ต้องแบบฉีดจิ้มตลอดนะ
ตลอด พยักหน้าชอบติดติดติดไอ้นี่
เครื่องเครื่อง
เครื่อง นี่ชอบเข็ม
ได้หมด
ผ่าไม่ทำ
ไม่ถึงทำศัลยกรรมไม่เคย แต่ว่าทำเป็นพวกแบบหัตถกรรมเล็กๆ
คืออะไรที่มันแบบ maintain ทำให้แบบว่าผิวหน้ามันยังดูดีไม่แบบไม่ไม่แก๊สก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรก็ได้ใช่ที่แบบธรรมชาติหนึ่งแล้วแล้วคนดูไม่ออก ชอบมาก
นี่เป็นเคล็ดลับในความสวย maintain maintain ค่อยๆ
ปรึกษากันตลอดจุดตรงไหนอะไรยังไงหรือที่ไหนดีนี่
ปรึกษาคุณหมอ
เป็นเคล็ดลับของสี่สาวนี้นั่นเองนะคะที่เอามาแบบแชร์ให้กับพวกเราได้ฟัง
คือต้องบอกว่า เกิร์ลลีเบอร์รี ทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะคือเขาเตรียมตัวต้องบอกว่าแฟนๆที่มีบัตรคอนเสิร์ตวันเสาร์นี้ก็น่าจะเตรียมตัวไปด้วยเพราะว่า list รายชื่อศิลปินแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่ฟิตซ้อมร่างกายไปเนี่ยเหนื่อย
จริง แค่คิดแล้วก็แบบเหนื่อยแน่นอนอ่ะอ่ะนี่ก็คือเรื่องของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเสาร์นี้นะคะแต่เราก็มีกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะของอสมทเช่นกันเป็นยังไงไปชมค่ะ
อสมทเชิญชวนร่วมกิจกรรม เอ็ม คอท Road Trip ตามรอยสดกก๊อกธมเดินทางร่วมกับสองพิธีกรดังสุวิทย์และฝนนันทกาตามรอยเส้นทางประวัติศาสตร์อารยธรรมโบราณภาคตะวันออกสัมผัสความงามสดกก๊อกธมปราสาทขอมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสระแก้วเดินสายมูสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภออรัญญประเทศเช็คอินวิถีถิ่นชิมช็อปใช้ในตลาดโรงเกลือเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้รับจำนวนจำกัด สี่สิบ ท่านเท่านั้น
นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้แล้วนะฮะใครที่สนใจอยากไปเที่ยวชมปราสาทสดกก๊อกธมนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้เหลือที่นั่งไม่เยอะแล้วนะนี่มีเบอร์ให้ข้างล่างนี้ฮะ
แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปไปได้เลยนะคะเรารีบโทรมาเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นค่ะ
ครับผมอ่ะพาคุณผู้ชมไปพักสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวในวงการบันเทิงรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ค่ะ
โอ้ Nine Entertain ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วเหรอคะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ ทั้งทีมงาน ทั้งผู้คน ทั้งตากล้อง ทั้งนักข่าวทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อยู่คู่กับศิลปิน นักแสดงดาราแบบนี้ตลอดไปนะคะ ปัง ๆ รวย ๆ กันทุกคนค่ะ Happy Birthday Nine Entertain ค่ะ
กลับมาต่อกันกับ Nine Entertain นะครับ ช่วงนี้ยังมีศิลปินที่เข้ามาเยี่ยมเยียนซอยเก้าของเราเยอะมาก
โอ้โห เพียบ เยอะแค่ไหนไปชมค่ะ
ครับ
เมาท์มอยซอยเก้า หอยคือแบบไม่อยากเมาอะ นำเข้าจากแดนประดิบเอาใจเหล่า Japan lover จ้าหนุ่มๆ Psychic Fever J-pop หน้าใหม่ไฟแรงที่มาร่วมโชว์สานความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ให้แน่นแฟ้นณสยามพารากอนเลยแวะตกหัวใจสาวๆซอยเก้าสักหน่อย สาย J-pop วงเนี้ยห้ามพลาดเลยนะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ตะมุตะมิหนักมาก ศิลปินเกาหลีน้องใหม่เดวิน แวะมาฝากซิงเกิลที่ สอง We Go เพลงน่ารักสดใส feel summer พร้อมท่าเต้นน่ารักที่จะมาครองใจวิทย์ชาวไทย หาฟังได้แล้วที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะ เอาความสวยระดับจักรวาลมาอวดให้แฟนๆซอยเก้าได้เห็นแบบชัดๆ กับผู้ชนะการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นำโดยผู้ชนะแอนโทเนียโพซิล ที่ควงแขนรองชนะเลิศอันดับ สาม และ สี่ มาอ้อนขอกำลังใจ ก่อนเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Universe ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เดือนพฤศจิกายนนี้จ้า สัปดาห์หน้าแล้วนะที่แฟนชาวไทยจะได้เจอศิลปินมากความสามารถ Post Malone ที่เตรียมระเบิดความมันกับคอนเสิร์ต Post Malone If You Weren't Here I'd Be Crying Tour in Bangkok ครั้งแรกในไทยวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ที่สุดน่ะ
เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตเมื่อกี้ Post Malone ที่หลายคนถ้ามีบัตรแล้วนะ เตรียมตัวกันเลย
ใช่ โอ้บ้านเราฮอตนะ ตอนนี้คอนเสิร์ตเพียบ่เต็มไปหมดแต่วันนี้คุณค่ะ
ใช ครับผม
เวลาหมดลงแล้ว เดี๋ยวเราลาไปด้วยมิวสิกวิดีโอนะคะ
ครับผม
Everyone Else Fade นะคะ ของหนุ่มมาร์คต้วนด้วย เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
ใช่แล้วฮะ
แล้วก็อย่าลืมตกมันบันเทิงประเด็นของพี่อิงอิงอิงอ้อยก็ต้องติดตามกันเช่นกันค่ะวันนี้
ครับผม อิงอ้อยนะครับผม ครับผมวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมแล้วฮะกับรายการ Nine Entertain ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ